สิบแปด มณฑลประเทศสยามเมื่อก่อนแต่ละจังหวัดอยู่ในมณฑลไหน ภาพ ศาลารัฐบาลมณฑลพายัพเมื่อครั้งจัดเป็นที่ประทับแรมพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า มณฑลเป็นอดีตรูปแบบการปกครองของไทย ที่เริ่มขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าพระองค์ทรงได้รับอิทธิพลจากตะวันตก แล้วนำมาปรับใช้กับประเทศโดยพระองค์จะทรงส่งข้าหลวงที่ไว้วางพระราชหฤทัยไปในเมืองต่างๆ เพื่อแบ่งเบาภาระและให้ราษฎรที่อยู่นอกเมืองหลวงอยู่อย่างร่มเย็นและได้รับความเจริญอย่างทั่วถึง ภาพ มณฑลต่างๆในสยามจำนวน สิบแปด มณฑลจากหนังสือภูมิศาสตร์มณฑลกรุงเทพมหานคร ของนายถัดพรหมมานพพิมพ์ครั้งแรก สองพัน ฉบับพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ การปกครองแบบมณฑลของสยามท้ายที่สุดแล้วมีทั้งหมด สิบแปด มณฑลซึ่งในหนังสือ ภูมิศาสตร์ประเทศสยาม แบบเรียนภูมิศาสตร์ของไทยได้ให้ข้อมูลไว้ทั้ง สิบแปด มณฑลประกอบด้วยหลากหลายจังหวัดดังนี้ หนึ่ง เขตกรุงเทพพระมหานครหรือมณฑลกรุงเทพมหานครประกอบด้วย หก จังหวัดได้แก่พระนคร ธนบุรี นนทบุรี มีนบุรี พระประแดงและสมุทรปราการ มณฑลนี้แม้จะเป็นมณฑลแต่การดูแลยังขึ้นกับกระทรวงนครบาล ไม่มีข้าหลวงเทศาภิบาลเหมือนมณฑลเทศาภิบาลอื่น สอง มณฑลกรุงเก่า ต่อมาคือมณฑลอยุธยา ประกอบด้วย เจ็ด จังหวัดได้แก่กรุงเก่า ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ปทุมธานี ธัญบุรี สาม มณฑลนครสวรรค์แบ่งเป็น ห้า จังหวัดได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กำแพงเพชร ตาก สี่ มณฑลพิษณุโลกแบ่งเป็น เจ็ด จังหวัดได้แก่พิษณุโลก พิจิตร สุโขทัย สวรรคโลก อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ หล่มสัก ภาพ มณฑลต่างๆในสยามจำนวน สิบแปด มณฑลจากหนังสือภูมิศาสตร์มณฑลกรุงเทพมหานคร ของนายถัดพรหมมานพพิมพ์ครั้งแรก สองพัน ฉบับพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ห้า มณฑลมหาราชแบ่งเป็น สาม จังหวัดได้แก่แพร่ น่าน ลำปาง หก มณฑลปราจีนบุรีแบ่งเป็น ห้า จังหวัดได้แก่ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก ชลบุรี กระบินบุรี เจ็ด มณฑลนครราชสีมาแบ่งเป็น สาม จังหวัดได้แก่นครราชสีมา บุรีรัมย์ ชัยภูมิ ภาพ มณฑลต่างๆในสยามจำนวน สิบแปด มณฑลจากหนังสือภูมิศาสตร์มณฑลกรุงเทพมหานคร ของนายถัดพรหมมานพพิมพ์ครั้งแรก สองพัน ฉบับพศ สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบสี่ แปด มณฑลนครชัยศรีแบ่งเป็นสามจังหวัดได้แก่นครปฐม สุพรรณบุรี สมุทรสาคร เก้า มณฑลราชบุรีแบ่งเป็นห้าจังหวัดได้แก่ราชบุรี กาญจนบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสงคราม สิบ มณฑลจันทบุรีแบ่งเป็นสามจังหวัดได้แก่จันทบุรี ระยอง ตราด สิบเอ็ด มณฑลนครศรีธรรมราชแบ่งเป็นสามจังหวัดได้แก่สงขลา นครศรีธรรมราช พัทลุง สิบสอง มณฑลปัตตานีแบ่งเป็นสี่จังหวัดได้แก่ปัตตานี ยะลา สายบุรี นราธิวาส สิบสาม มณฑลสุราษฎร์แบ่งเป็นสามจังหวัดได้แก่สุราษฎร์ธานี ชุมพร หลังสวน สิบสี่ มณฑลภูเก็ตแบ่งเป็นเจ็ดจังหวัดได้แก่ภูเก็ต พังงา ตรัง ระนอง กระบี่ ตะกั่วป่า สตูล สิบห้า มณฑลพายัพแบ่งเป็นสี่จังหวัดได้แก่เชียงใหม่ ลำพูน เชียงราย แม่ฮ่องสอน ภาพ มณฑลต่างๆในสยามจำนวน สิบแปด มณฑลจากหนังสือภูมิศาสตร์มณฑลกรุงเทพมหานคร ของนายถัดพรหมมานพพิมพ์ครั้งแรก สองพัน ฉบับพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ สิบหก มณฑลอุบลแบ่งเป็นสามจังหวัดได้แก่อุบล ขุขันธ์ สุรินทร์ สิบเจ็ด มณฑลร้อยเอ็ดแบ่งเป็นสามจังหวัดได้แก่ร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์ สิบแปด มณฑลอุดรแบ่งเป็นหกจังหวัดได้แก่อุดรธานี สกลนคร ขอนแก่น นครพนม เลย หนองคาย ต่อมามณฑลเพชรบูรณ์ได้เข้าไปเป็นเมืองในมณฑลพิษณุโลก และได้แยกสามเมืองออกจากมณฑลพายัพกลายเป็น มณฑลมหาราช ได้แก่นครน่านนครลำปางและแพร่แต่ยังคงมี สิบแปด มณฑลเท่าเดิม อย่างไรก็ตามในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว การปกครองอย่างมณฑลก็ค่อยๆหายไปเนื่องจากการยุบตำแหน่งเจ้าผู้ครองนคร จนหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า การปกครองแบบมณฑลก็ถูกยกเลิกทั้งหมด และกลายเป็นการปกครองระบบจังหวัด อำเภอแบบที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน